นี่นะครับใบตะไคร้ที่ผมเก็บมา จากข้างโคกที่บ้านเมื่อกี้นี่เราก็มามัดอย่างนี้นะครับ ม้วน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  แล้วก็ ไก่ไทยอีกแล้วครับ แต่วันนี้เราจะ เอาตะไคร้ยัดเข้าไปในก้นมัน เพื่อเพิ่มความหอมของเนื้อไก่ นะครับ นี่ ตะไคร้ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่นะครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับนี่นี่ ไคร้ยัดเข้าไปแล้ว เราก็ นี่ ไก่มาเสียบไม้ที่เราเตรียมไว้ ปึ๊บ นี่นะครับ นี่เห็นไหมปิ๊บเข้าไป ปึ๊บ นี่ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาฟาง นะครับ สูตรเดิมของเราครับ ไก่อบฟางสูตรเดิมของเรา นะครับ เสร็จกระบวนการ จุดไฟเลย ฟืบ เรียบร้อยครับ สิบห้านาทียี่สิบนาทีเดี๋ยวได้กินแล้วครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับเอาละครับน่าจะระอุได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะให้คุณแมนยูทำการเปิดปี๊บครับ เอาเชิญครับคุณแมนยูครับ คุณจะเปิดหรือว่าคุณจะถ่ายครับ เอามือนิ่งๆนะครับ อ่ะโอเคครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยบัง
นะครับ เรามาลุ้นกันครับคุณว่าไหม้หรือไม่ไหม้ครับคุณแมนยู ไหม้หรือไม่ไหม้ครับ
ไม่
คุณแมนยูบอกว่าไหม้
ไม่
ผมก็ว่าไหม้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่เหลือ ไม่เหลือ
เหลือไหม
นี่แหละ
ไม่
นี่ครับ เป็นไงครับ โคตรหอมตะไคร้เลยอ่ะ นี่แหละครับ หอมตะไคร้สุดๆเลย
อ่าโคตรหอมเลย
นี่ครับ คุณแมนยูขอขอเสื้อเช็ดถาดหน่อยได้ไหมครับ
เอาสีเปื้อนแล้วเนี่ย
คุณแมนยูจะสละเสื้อให้เราเช็ดถาดเลยนะครับ เสื้อบอกว่าเปื้อนแล้ว เอ๊ะ โอ้ยร้อนอ่ะ
นั่นไงนั่นไงอีกแล้ว
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โคตรหอมเลยหอมไหม
หอม
นี่นะครับมันจะหอมตะไคร้หอมฟุ้งเลยครับโอเคครับรู้เรื่องครับคุณแมนยูครับจบครับ ฟันโกเลยครับนี่นะครับ นี่ <laughs> เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อืม
เป็นไงครับคุณแมนยู
อร่อยมาก
อร่อยมากมีมีกลิ่นของตะไคร้ไหมใบตะไคร้นะ
อืม
หอมกว่าเดิมนะ นี่นะครับ จริงๆแล้วหมูหันบ้านยวนเนี่ยเขาก็จะใช้ตะไคร้เนี่ย ยัดใส่ท้องมัน วันนี้ผมก็เลย เอามา ลองทำกับไก่อบฟางดูบ้างก็คือเนี่ยเอาตะไคร้ นี่ นี่ยัดใส่ท้องมันเข้าไป โอ้โหปรากฏว่าได้เรื่องเลยนะครับ หอมฉุยเลย เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากๆ
นี่อร่อยมากๆเห็นไหมครับสุดท้ายผมก็ชนะไอ้แมนยูแล้วครับวันนี้มันบอกว่าอร่อยมากๆว้าไหนยกอีโป้งโชว์หน่อยดิ นี่โอเคครับ